สวัสดีค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคนมาเที่ยวหุ่นเหล็กนะคะ ที่เมืองโคราชนครราชสีมานะคะพี่น้อง เมืองย่าโมนี่เนาะค่ะ อยู่ถนนมิตรภาพเด้อค่ะพี่น้อง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ ขาเข้ากรุงเทพเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดขับรถผ่านมาทางมิตรภาพเนาะค่ะ ขาเข้ากรุงเทพเนาะก็สิเห็นเนาะค่ะเนี่ย เป็นแลนด์มาร์คแห่งเมืองโคราชนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งเนาะ เพิ่นก็สิมีกาแฟสดขายเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับใต้หุ่นเหล็กนกยักษ์ตัวนี้นี่เนาะค่ะเนี่ย ทุกอย่างเป็นเหล็กนะคะ เพิ่นสิปั้นตกแต่งขึ้นมาให้มันเป็นหุ่นรถยนต์ การ์ตูน ตุ๊กตา หรืออะไรก็ตามแต่เนาะพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิดัดแปลงขึ้นมาเนาะค่ะ ก็จะมีร้านอาหารนะคะพี่น้อง ตามสั่งก็มีเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะพี่น้องที่อยากจะแนะนำสำหรับทุกๆคนที่เดินทางมาโคราชเนาะค่ะ ก็ลองแวะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวไก่ขันสิพาย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เดินชมในสถานที่ตรงนี้นะคะ สำหรับหุ่นเหล็กโคราชนี่เนาะค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นมีหยังแหน่เนาะ นี่เนาะค่ะ หุ่นยนต์พวกนี้น่ะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาจากเหล็กทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้อง นี่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ ทำมาจากเหล็กนะคะพี่น้อง ใส่เหล็กเฮ็ดเนาะ นี่มาเบิ่งนี่ เหล็กจริงๆนะคะเนี่ย ให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะค่ะเนี่ย เพิ่นยังบ่ทันได้ทาสีทาหยังดอกเนาะ นี่เนาะ กำลังดัดแปลงขึ้นมาเนาะ นี่ล่ะ เป็นเหล็กทั้งนั้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวทาสีขึ้นมาก็สิงามเนาะค่ะเนี่ย ก็จะมีกาแฟสดนะคะ อาหารตามสั่งตามป้ายได้เลยนะคะ สำหรับผู้ใดหิวเนาะค่ะ ฝากปากฝากท้องไว้ที่นี่ได้นะคะ พระพิฆเนศองค์ใหญ่มากๆเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเข้าไปขอพรเนาะค่ะพี่น้อง เฮาสิเข้าไปขอพรพร้อมๆกันเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาเราก็มาขอพรพร้อมๆกันเลยนะคะ กับคลิปนี้เนาะค่ะ คลิปไก่ขันบ้านทุ่ง เดี๋ยวเรามาขอพรพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อวยพรให้กับทุกๆท่านเลยค่ะ เรามาขอพรพร้อมกันเลยเนาะค่ะ สาธุ สาธุเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตามที่บอกเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ อวยพรเพื่อทุกๆคนเลยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิย่างเบิ่งต่อเนาะค่ะเนี่ย เขาก็จะมีร้านค้านะคะพี่น้อง พระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆเด้อค่ะ นี่เนาะ จะมีร้านเสื้อผ้า ร้านขายลูกชิ้นทอดก็มีนะคะพี่น้อง นี่นะ เป็นเหล็กทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นปั้นขึ้นมาเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเนาะ ฝีมือดีมากๆเลยนะคะ สามารถดัดแปลงเป็นโน่นเป็นนี่ได้นะ ดัดแปลงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามใจฝันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมแวะอุดหนุนกาแฟนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้เขามาพักพิงเนาะค่ะพี่น้อง ขากลับเราก็ไม่ลืมอุดหนุนกันนะคะ คนละแก้วคนละแก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพี่น้อง ที่เห็นนี่เป็นเหล็กทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้อง นี่เนาะที่ปั้นเป็นหุ่น เป็นรูปสัตว์ต่างๆเนาะค่ะพี่น้องที่เห็นอยู่เนาะ รูปแกะรูปอะไรเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นเหล็กเด้อค่ะที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะ Love you นี่รูป Love you นี่ก็เป็นเหล็กนะคะ เฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ทาสีเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นรูปเจ้าหญิงเนาะค่ะนะที่เห็นอยู่นั่นเนาะ ถ้าเราเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนี่สิเป็นเหล็กเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้อง ร้านเสื้อผ้ามีนะคะสำหรับผู้ใด อยากซื้อเสื้อผ้าใส่นะคะพี่น้อง เป็นผ้าฝ้ายนุ่งสบายๆเนาะ ผู้คนมาเที่ยวเยอะแยะนะคะพี่น้อง ที่เข้ามาชมอ่ะเนาะ นี่เนาะ เป็นเหล็กเนาะค่ะนี่นะ อันนั้นก็ล้อรถยนต์นะคะที่เห็นอยู่นั่นเนาะ ซูมให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อสำหรับ ใครๆที่เดินทางผ่านมานะคะ ก็แวะได้นะคะ ขาเข้ากรุงเทพเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยนะคะ ฝีมือดีมากๆเลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ ช่างที่เพิ่นเฮ็ดตรงนี้เนาะเพิ่นสามารถเฮ็ดเป็นรูปนั่นรูปนี้ได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ เกล็ดอะไรเนี่ย ตัวนี้เขาเรียกตัวอะไร <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่น้อง หมุนให้เบิ่งแบบ360องศาเลยเด้อค่ะ นี่เนาะ ซูมเบิ่งใกล้ๆนี่สิเป็นเกล็ดคล้ายๆเกล็ดมังกรเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าความจริงนี่มันเป็นรูปอะไรนะตัวเงินตัวทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเนี่ย เนาะที่เห็นอยู่นี่เนาะ ใต้หุ่นเหล็กตัวนี้จะมีร้านกาแฟสดนะคะพี่น้องสามารถเข้าไปอุดหนุนได้เด้อค่ะ เช็คอินที่ร้านกาแฟสดได้นะคะพี่น้อง อร่อยมากๆนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งชิมแล้วเนาะค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ เพิ่นก็สิมีหม่องให้นั่งเล่นเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ ปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆเนาะ ฝีมือเจ๋งๆทั้งนั้นนะคะพี่น้องเนี่ย ข้างในก็จะเป็นร้านขายของฝาก ขายของที่ระลึกนะคะ นี่เนาะ อีกมุมนึงเนาะค่ะนี่นะ ถ่ายมาให้ดูชัดๆเนาะค่ะพี่น้อง สิได้เห็นกันชัดๆเนาะค่ะ เดี๋ยวสักครู่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งทางด้านหลังเนาะค่ะ ที่เป็นลานจอดรถเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่อีกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งกันเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่ทางด้านหลังนะคะ ที่เป็นลานจอดรถนะคะพี่น้อง เพิ่นกำลังปั้นขึ้นมาเนาะค่ะเนี่ย ก็จะมีรูปตัวดอกเห็ดนะคะ พื้นที่กว้างนะคะ กว้างใหญ่ไพศาล นี่เนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้นเนาะค่ะนี่นะพี่น้อง แต่ว่าก็สามารถเดินเที่ยวเดินถ่ายรูปได้นะคะ ก็จะมีตัวมดนะคะเนี่ย แอนนะคะ ตัวแอนเนาะ แอนที่แปลว่ามดเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ฝีมือดีมากๆเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับช่างเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ด อันนั้นก็ลิงกอริลลาเนาะค่ะพี่น้อง เถิบลงมาก็สิเป็นเจ้าหญิงเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ เป็นรูปเจ้าหญิงนะคะ ซินเดอเรลล่าเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับหุ่นเหล็กโคราชเนาะค่ะ ถ้าผ่านมาก็อย่าลืมแวะเช็คอินได้นะคะ แต่ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็สิพาเที่ยวเนาะค่ะนี่นะ พาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้นะอยู่ลานข้างหลังเด้อค่ะพี่น้องเป็นลานจอดรถเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดย่างเบิ่งข้างหน้าแล้วก็สามารถย่างลงมาข้างหลังลานจอดรถได้เด้อค่ะ เราก็สิเห็นรูปภาพสวยๆงามๆพวกนี้เนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานี่เนาะ นี่เนาะ เพิ่นสามารถดัดแปลงเป็นรูปสัตว์ต่างๆได้ดังใจนึกเลยนะคะ ถือว่าฝีมือดีแล้วก็เก่งมากๆนะคะสำหรับไอเดียเนาะค่ะพี่น้อง ไอเดียของคนเฮ็ดเนาะค่ะเนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ ฝีมือดีด้วยนะคะสำหรับคนเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เราสิย่างไปข้างหน้าอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้อง เราสิย่างไปเบิ่งโซนข้างหน้าอีกรอบนึงเนาะ ไดโนเสาร์เนาะค่ะพี่น้องที่เห็นอยู่นี่เนาะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้นมาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถเนาะค่ะนี่นะ นี่อยู่ข้างหลังนะคะสำหรับหุ่นเหล็ก หุ่นใหญ่ๆที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งข้างหลังเนาะค่ะพี่น้อง ถูกใจเด็กๆเลยล่ะค่ะโซนนี้ มีรูปไดโนเสาร์ มีเจ้าหญิงเนาะค่ะ มีเจ้ามดแอนนะคะเนี่ยนะเนาะ ถูกใจเด็กๆมากเลยแหละ เดี๋ยวเราสิย่างไปข้างหน้าอีกรอบนึงนะคะพี่น้องนี่เนาะ เรามาเบิ่งหุ่นเหล็กข้างหน้าอีกรอบนึงเนาะค่ะเนี่ย ก่อนจะไปเช็คอินนะคะ ที่ร้านกาแฟเนาะค่ะพี่น้อง ขากลับก็บ่ลืมเนาะค่ะ ที่สิเข้าไปอุดหนุนกาแฟเนาะค่ะพี่น้อง
ไปเขายายเที่ยง
แล้วก็ฝาก ปากฝากท้องนะคะ ด้วยอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมี่นะคะ อร่อยค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งชิมแล้วนะคะ แซ่บมากๆเลยแหละ นี่เนาะ ก่อนกลับนะคะ สิพาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิกลับบ้านนะคะ หรือไม่เราก็ไปต่อที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนาะ ก็ยังหลงไหลกลิ่นอายหุ่นเหล็กอยู่นะคะพี่น้อง แล้วก็ยังหลงไหลรสชาติก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะค่ะ ก็เลยมาถ่ายอีกจักรอบนึงเนาะค่ะ ก่อนเฮาสิกลับบ้าน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆอีกรอบนึงพร้อมๆกันนะคะพี่น้องเนาะ เฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกซับตะไคร้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สิ่งที่เรามาเที่ยวด้วยกันวันนี้นะคะ ก็ขอให้คำอวยพร ที่ไก่ขันบ้านทุ่งอวยพรให้ทุกๆคนเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ก็ขอให้พรนั้น ประสบความสำเร็จกับทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่กับไก่ขันบ้านทุ่งมาเนาะค่ะพี่น้องจนถึงนาทีนี้เนาะค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามแล้วก็ทุกซับตะไคร้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ